มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ รอบนี้มาทั้งหมดสี่คันนะคะ จะมีรุ่นไหนบ้างนะคะไปชมขณะนี้นะคะเวลาประมาณ จะสามทุ่มนะคะอันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูสดๆใหม่ๆเลยนะ คันแรกน่าจะเป็นสี่สิบแรงค่ะ คันที่สอง ห้าสิบนะคะห้าสิบ เอส พี นะคะ คันที่สามนะคะเป็นห้าสิบ เอส พี เหมือนกันนะคะ คันที่สี่จะเป็นตัวไหนบ้างนะคะ ห้าสิบ เอส พี ทั้งนั้นเลยนะคะ สวยทุกคันค่ะรอบนี้สวยทุกคันเลยนะคะมาช่วงค่ำๆนะคะ มีลูกค้านะคะที่จะเข้ามาชมนะคะ ห้าสิบมีหนึ่งสอง สาม สามคันค่ะสามคันแล้วก็จะมีตัวสี่สิบแรงด้วยนะคะ สี่สิบแรงด้วย โอ้ยประมาณหาสิบเบิร์ดเลยตัวนี้ ห้าสิบทั้งหมดสี่คันเลยนะคะอุ้ยเหมือน ไล่ชบนะไล่ชบได้จอด โอ้ยตายขึ้น นึกว่ามีสี่สิบแรงไม่ใช่นะคะนี่ก็คือห้าสิบ เอส พี บ้านมีแต่คันงามๆจ้ะ สวยจริงๆนะคะ ใครนะคะที่รอห้าสิบ เอส พี นะคะชั่วโมงบจากประหวัดพันจะขั้นจ้ะ มีแต่คันสวยๆนะคะเข้าสดๆใหม่ๆเลยนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าพฤษภานะคะสองห้าหกหกนะคะ อันนี้คือคลิปใหม่นะคะเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มนะคะ เข้าใหม่นะคะเราถ่ายให้ชมแบบสดๆเลยนะคะ มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย ขณะนี้นะคะ เซลล์เราก็ทำการถ่ายคลิปนะคะ ผู้ใดไว้ใดก่อนเด้อจ้าเด้อผู้ใดไว้ใดก่อนเนาะค่ะเนาะ มีแต่คันงามๆจ้ารอบนี้ผู้ใดท่านผู้ใดใดเด้อค่ะเด้อโอ้คันนี้คันนี้คิดจ้างามแห้ง คันนี้คิดนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดนะคะ อันนั้นเป็น เอส พี ธรรมดา มีคิดอยู่หนึ่งคัน มีโรตารี่ด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้โรตารี่หรือว่าอุปกรณ์สามชิ้นนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายยาวนะคะ มีโรตารี่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับโรตารี่หนึ่งแปดสามนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหาโรตารี่นะคะ มีเข้ามาด้วยนะคะ อยากได้เป็นอุปกรณ์สามชิ้นนะคะ จัดไปได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็ถ่ายไว้สั้นๆนะคะ เราไม่ได้ถ่ายยาวเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันต่อนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถรุ่นนี้นะคะ เข้ามาทั้งหมดสี่คันนะคะ ใคร เร็วใครได้นะคะ เพราะว่ารอบนี้สวยทุกคันนะคะ ชั่วโมงไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ สนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไม่รู้เส้นทางโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้องปักหมุดไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก นะคะ สวัสดีค่ะ